สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกคนทุกท่านครับ จะเจอกับผมเดอะนัทเคปบอลนะครับ วันนี้โปรแกรมฟุตบอลเข้มข้นเหมือนเดิม 5 มิถุนายน 2568 ครับ เมื่อวานนี้แม่ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกครับ เยอรมนีออกนำไปก่อน 1-0 โดนทัพฝอยทองฝรั่งเศสครับพลิกกลับมาชนะ 2-1 ทำให้เมื่อวานครับเป็นทางด้านของโปรตุเกสเนี่ยผ่านเข้าไปรอรอบชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อย และค่ำคืนวันนี้ครับอีกหนึ่งคู่บิ๊กแมตช์ครับก็ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกครับเป็นเกมระหว่างสเปนเจอกับทางด้านของฝรั่งเศสค่ำคืนวันนี้ใครจะผ่านเข้าสู่รอบชิงเดี๋ยวรู้กันครับและแน่นอนวันนี้คู่แรกเราจะพูดถึงคู่นี้ครับวันนี้ครับเจอกันที่สนามกลางครับประเทศเยอรมนีไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นนะครับสื่อไทยสื่อต่างประเทศเนี่ยเขามองว่าสเปนเองดูดีกว่าเล็กน้อยครับถ้าจบเสมอใน 90 นาทีตัวชาไปข้างหนึ่งแต่สเปนเอาชนะได้ก็ได้เฮแบบเต็มๆครับเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดค่ำคืนวันนี้แนวต้านไม่ชัดกระแสไม่ชัดครับวันนี้วัดใจ2มุมซื้อ2หน้ามองฝรั่งเศสครับวันนี้มีโอกาสไม่แพ้ใน 90 นาทีครับต้องบอกว่าคุณภาพณตอนนี้นะครับใกล้เคียงกันสุดครับไม่ว่าจะเป็นชื่อชั้นนะครับระบบทีมขุมกำลังตำแหน่งต่อตำแหน่งเนี่ยมันใกล้เคียงกันไปทุกอย่างจริงเอาง่ายๆคู่นี้แม่งเป็นบอลที่แบบ คือใครที่ผิดพลาดน้อยกว่ามีโอกาสชนะมากกว่าเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้ครับนัดอยากให้วัดใจไปที่ฝรั่งเศสมีโอกาสที่จะไม่แพ้และมีโอกาสที่จะสร้างเซอร์ไพรส์เอาชนะสเปนใน 90 นาทีก็ได้ครับเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้ให้มองไปที่ฝรั่งเศสได้เลยครับ คู่ที่2ครับเป็นลุยกันที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียครับวันนี้บาเลนเปิดบ้านรับการมาเยือนของซาอุดิอาระเบียก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นครับเขามองว่าทีมเยือนอย่างซาอุวันนี้บุกมาดูดีกว่าเงื่อนไขวันนี้บุกมาบังคับชนะเท่านั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้นัดแนะนำครับมองทีมเยือนอย่างซาอุดิอาระเบียได้เลยครับเจ้าถิ่นครับอย่างบาเรน5เกมหลังสุดจากทุกรายการหลุดแพ้ไปถึง3เกมชนะ2ส่วนทีมเยือนครับอย่างในด้านของซาอุดิอาระเบียจากผลงานช่วงหลังพวกเขาดูมีภาษีกว่าครับหลุดแพ้ไปเพียง1เสมอ1และเก็บชัยชนะไปถึง3เกมจาก5เกมหลังสุดและที่สำคัญนะครับวันนี้แม้เสียเปรียบด้วยการรับบทมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่จากแนวต้านยังไหลซาอุดิอาระเบียแบบชัดเจนเจาะลึกไปดูในเรื่องของแรงจูงใจครับวันนี้หากซาอุดิอาระเบียอยากที่จะมีลุ้นครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเนี่ยเพราะว่ากรุ๊ปนี้ครับต้องบอกว่าเป็นญี่ปุ่นการันตีการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยถ้าซาอุอยากผ่านเข้าสู่รอบต่อไป โปรแกรมฟุตบอลที่ยังเหลืออยู่เนี่ยต้อง3แต้มเท่านั้นและวันนี้พวกเขาพลาดไม่ได้ครับวันนี้จะบุกมาเก็บ3แต้มได้อย่างแน่นอนมองไปที่ซาอุได้เลยครับ คู่ที่3ครับเรายังอยู่กันที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียครับเป็นเกมระหว่างอิรักครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของเกาหลีใต้ สำหรับคู่นี้ครับจากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นทีมเยือนอย่างเกาหลีใต้เองบุกมาวันนี้ดูดีกว่าเล็กน้อยครับถ้าบุกมาชนะได้ทุกอย่างจบได้เฮเลยถ้าจบเสมอตัวชาไปข้างหนึ่งครับสำหรับคู่นี้ครับนัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาให้เรียบร้อยค่ำคืนนี้ในมุมมองของนัดเนี่ยนัดแนะนำให้มองเกาหลีใต้ได้เลยครับอิรัก5เกมหลังสุดจากทุกรายการครับผลงานแย่มากๆนะครับพวกเขาชนะได้เพียง1เกมจาก5เกมหลังสุดเสมอ1และหลุดแพ้ไปถึง3เกมวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านก็จริงครับแต่ว่าด้วยคุณภาพของตัวนักเตะยังมองว่าแม้เกาหลีเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่คุณภาพของพวกเขายังคงดีกว่าจริงและหากเกาหลีใต้ครับอยากการันตีการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปวันนี้ถ้าบุกมา3ชนะและเก็บ3แต้มได้เนี่ยก็การันตีการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทันทีเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องคิดเยอะครับมองไปที่เกาหลีใต้ได้เลยครับ3ทีมวันนี้แยกเน้นทุกตัวไม่ต้องรอการันตีมีกำไรอย่างแน่นอนส่วนใครอยากจะหนักจะเต็มตัวที่มั่นใจที่สุดนะครับตัว VIP Super VIP อัลบั้ม3อัลบั้ม4ตามมาเจอกับนัดในชมรมได้เลยครับทางเข้าใต้รูปโปรไฟล์วันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขขอให้ทุกท่านโชคดีครับ